สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพามาชมผานบุกเบิกใส่รถรุ่น L นะคะ ตัวนี้เป็นผาน4นะคะ ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรค่ะ ตัวนี้เป็นผาน3นะคะ ผาน3โครง4เป็นของบริษัท LCS นะคะ ราคาอยู่ที่ 21,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นผาน4นะคะ ราคาอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ เป็นของบริษัทกิมเฮงการช่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นผาน4ใบ24 นิ้วนะคะ เป็นของบริษัทปอเสรีนะคะ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ รับเองหน้าร้านราคาต่อรองได้นะคะ ตัวนี้เป็นผาน3โครง4นะคะ ราคา 19,500 บาท เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรทุกตัวนะคะ ตัวนี้เป็นผาน3โครง4เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทค่ะ ใส่รถรุ่น L นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชม สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ กดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผาน3โครง4ราคา 23,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นผาน4นะคะ ราคา 23,000 บาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้มีคัดท้ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาคัดท้ายมาวางไว้ ส่วนตัวนี้เป็นของบริษัทฮุยนะคะ เป็นผาน3ใบ 24 นิ้ว เจ้าของเดิมเปลี่ยนใบมาใหม่นะคะ คัดท้ายก็ใบใหม่ค่ะ พร้อมใช้งานเลย ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตร ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ติดถนนกุดจับสุวรรณคูหา เบอร์โทรติดต่อ 0986127295 อีกเบอร์นะคะ 0870341562 ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ หรือเข้ามาชมได้ที่ร้านเลยค่ะ ฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ